ข่าวการแนะนำ Toyota Hilux Hybrid เข้าสู่ตลาด เริ่มหนาหูมากขึ้นในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา หลังจากที่นิราศลาล่า นายใหญ่ของ Toyota นิวซีแลนด์ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่น ในเดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบ ว่า บริษัทมีแผนในการเปิดตัว Hilux Hybrid ที่นิวซีแลนด์ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับแผนการเปิดตัวรถกระบะรุ่นนี้อีกเลย อย่างไรก็ตาม ในระหว่างการแถลงข่าวเปิดตัวรถต้นแบบ Toyota บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ ในงาน Auto Shanghai สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้บริหารของ Toyota ได้พูดถึงเวอร์ชันไฮบริดของทั้ง Hilux และ Lancruiser สามร้อย Series ในแง่ของช่วงเวลาในการเปิดตัว ซึ่งแม้ว่าผู้บริหารไม่ได้ออกมาระบุช่วงเวลาที่แน่นอน แต่สิ่งที่ชัดเจนในขณะนี้ก็คือ Toyota มีแผนในการเปิดตัว Hilux และ Land Cruiser เวอร์ชันไฟฟ้าแน่นอน ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ทั้งไฮบริด ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่ Fuel Cell แต่การเปิดตัวรถยนต์ทั้งสองรุ่นจะเกิดขึ้นช้ากว่าที่ทุกฝ่ายคาดการเอาไว้ โดยช้าที่สุดอาจจะต้องรอจนถึงปี สองพันสามสิบ เลยทีเดียว ครั้งหนึ่ง โตโยต้าได้เคยตั้งเป้าหมายว่า บริษัทจะเพิ่มเวอร์ชั่นไฟฟ้าให้กับรถยนต์ใน line-up ทั้งหมดภายในปี สองพันยี่สิบห้า แต่จากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยชอนแฮนลีย์ ผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของโตโยต้าออสเตรเลีย ได้ออกมายืนยันว่า จะมีการเปิดตัวรถยนต์เวอร์ชั่นไฟฟ้าที่ครอบคลุมทั้งระบบไฮบริด ไฟฟ้าแบตเตอรี่ และไฮโดรเจน Fuel Cell เพียงจำนวนหนึ่ง ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นหมายความว่าจะมีรุ่นรถยนต์อีกจำนวนหนึ่งที่มีเพียงรุ่นเครื่องยนต์สันดาปภายในเท่านั้น โดยยังเสริมอีกว่าบริษัทมีแผนในการเพิ่มทางเลือกไฟฟ้าให้กับรถยนต์เกือบจะทุกรุ่น รวมถึงรถเพื่อการพาณิชย์ภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งทั้ง Hilux และ Land Cruiser ก็อยู่ในเป้าหมายนั้นด้วย รอด เฟอร์กูสัน หัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ Toyota ออสเตรเลียเสริมว่า บริษัทกำลังพิจารณาด้วยว่า ระบบไฮบริดที่จะนำมาใช้จะเป็นรุ่นดีเซลไฮบริดหรือเบนซินไฮบริด ซึ่งบริษัทยังเปิดกว้างให้กับเทคโนโลยีใดๆ ที่เป็นระบบไฟฟ้าและช่วยลดมลพิษในอากาศ แม้ว่าระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่อาจจะยังไม่เหมาะสมกับรถที่จะต้องใช้งานสมบุกสมบันอย่าง Hilux และ Land Cruiser ก็ตาม จากข้อจำกัดในเรื่องความจุกระแสไฟฟ้า ระยะทางวิ่งสูงสุด น้ำหนักของแบตเตอรี่ ซึ่งบริษัทกำลังพิจารณาทางเลือกที่เป็นแบตเตอรี่แบบ Solid State อยู่ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป ความก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยีต่างๆ ก็จะมีมากขึ้น จนอาจจะทลายข้อจำกัดต่างๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบันลงไปได้ การเลื่อนเวลาเปิดตัวเวอร์ชั่นไฟฟ้าหรือไฮบริดของ Hilux และ Land Cruiser ออกไป ทำให้สื่อยานยนต์จากออสเตรเลียยิงคำถามไปยังผู้บริหารของ Toyota ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือ การเพิ่มทางเลือกไฟฟ้าให้กับรถเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็ก จะใช้เวลามากกว่ารถยนต์นั่งทั่วไป การเลื่อนการเปิดตัวเวอร์ชันไฮบริดหรือไฟฟ้าของ Hilux ออกไป โดยที่ยังไม่มีความชัดเจน ทั้งในเรื่องเทคโนโลยีที่จะใช้ ช่วงเวลาเปิดตัวที่แน่นอน ย่อมทำให้คู่แข่งสำคัญที่มีความพร้อมในด้านเทคโนโลยี อย่าง Ford หรือคู่แข่งจากจีน อย่าง เอ็ม จี และ Great Wall ที่มีความพร้อมในเรื่องระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบตเตอรี่ รวมถึง Mitsubishi ที่มีเทคโนโลยี Plug-in Hybrid อยู่ในมือ อาจจะชิงความได้เปรียบ ถือโอกาสเปิดตัวชิงส่วนแบ่งตลาดไปก่อน ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายในตลาดด้วยว่า มีความสนใจหรือต้องการใช้งานรถกระบะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ